เรากลายเป็นลำแรกทันที
ได้จังหวะเลยเหรอพี่ฮัก
เนี่ย เจอกลับตัว จะเป็น กลับตัวเร็วได้เปรียบ ได้ครับ
ไม่เป็นไรเราได้ภาพ ได้ภาพด้วยตรงนี้ เดี๋ยวตกไปเป็นนู่นนะกันนั้นนะครับ ต้องไปต่างนู้นเลยไปหน่อย
เพราะว่ามันแห้งมากแล้วมันแห้ง ไม่ทาย
ตอนนี้บ่าย 3ได้เลย
บ่าย 3
โอ้โหน้ำแห้ง
น้ำแห้งบ่าย 4
เขาก็หาวจะฟ้อง
ชุน
ตักเลย โอ้มีปูด้วยอันนี้
ครับมีปูด้วยครับ ลงไปแล้ว
นี่น้ำตรงนี้เหลือมหลดแล้วมั้งเดี๋ยวก็หลดใช่ไหมตรงนี้
ครับรถเดิน มานำตรงนี้
เออก็น่ารักดี ไปถึงก่อนเร็วค่ะเร็วเอา
บอกว่ารัก เดี๋ยวลากไป ว่าเนี่ยน้ำมันแห้งลงแห้งลง แล้วไงเขาได้ คนอยู่ในเรือ แล้วก็ไปปล่อยอีกทีนึงให้ไปน้อยน้อยน้ำไม่แห้ง มันเป็นขอบถ้ำอย่างเงี้ยแล้วพายเฉียดอย่างเงี้ย เอ็งเลยหางกลับแล้ว น้ำมันลงเร็วมาก
มันก็อยากเอาครับ ครับ
เฮ้ยหายไปไหมเนี่ย โบก ขวาโบกขวา ขวาสามไม้เลยขวาสามไม้ เฮ้ย